พอเราเก็บผลผลิตเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราจะต้อง ทำรีบทำก็คือทำให้ใบอ่อนแตกชุดแรกให้ไวที่สุด นี่คือหัวใจส่วนใหญ่เกษตรกรจะพักต้นจริงๆคือคือส่วนใหญ่พอเก็บผลผลิตเสร็จปุ๊บก็ไปทำอย่างอื่น
อืม
เพราะว่าพักก่อนเพราะว่าไหนทุเรียนแบกลูกมาใช่ไหมอ่ากลัวมันจะเหนื่อยอ่า
คนก็เหนื่อย คนก็เหนื่อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจสำคัญจริงๆก็คือ
อืม
เมื่อเราเก็บผลผลิตเสร็จเขาเรียกว่ามันต้องฟื้นต้นคือ
อ่า
ระบบรากเนี่ยช่วงที่เราเราในผลผลิตเนี่ยเราจะเห็นรากมันจะไม่ไม่มีไม่ขาวอ่ะ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจสำคัญที่สุดก็คือเวลาเราฟื้นปุ๊บเนี่ยเราฟื้นระบบรากคือจริงๆที่เราเห็นข้างบนอ่ะเวลามันแตกใบอ่อนอ่ะ
ครับ
จริงๆแล้วมันต้องแตกรากก่อน
หลักต้องมาก่อน
คือ รากต้องมาก่อน คือพอรากมาปุ๊บใบมันจะมาโดยอัตโนมัติ
จะดูดอาหารส่งขึ้นบนได้
ใช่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 ครับนี่คือหัวใจ
แสดงว่าดินยังไม่ดี
เนี่ยครับ พี เอช เราอยู่มาเนี้ยประมาณห้า ห้าจุดห้าประมาณนี้
ครับ
ซึ่ง พี เอช ที่ดีที่สุดก็คือ
เจ็ด
เจ็ด
สองหน่วยเมื่อ
จากมัน ประมาณ ห้าจุดห้าจุดแปด
ยังไม่ทันได้ใส่ ยิงเกษตรถ้าใส่ยิงเกษตรน่าจะดีขึ้น
อ่าเดี๋ยวเพราะ นี่เอาดีขึ้นแน่นอนครับ
ดีขึ้น
คืออย่างนี้ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้
ครับ
ถามว่าทำไมทำไมเราจำเป็นต้องรู้ คือพอ พี เอช ต่ำปั๊บเนี่ยมันมีผลกับการใช้ธาตุอาหาร
อืม
มีผลต่อการใช้ปุ๋ย สมมติว่าเราใส่ปุ๋ยปกติสมมติสมมติเราใส่ปุ๋ยสูตรเสมอแล้วกันผมยกตัวอย่างนี้นะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอแล้วกันใส่ไปปั๊บเนี่ย
ครับ
พอ พี เอช แบบเนี้ยปั๊บเนี่ยสมมติว่าเราใส่ปุ๋ย ผมตีกลมๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเราใส่ร้อยกิโล
ครับ
สมมตินะร้อยกิโล ปุ๋ยตัวหน้าเนี่ยจะกินได้ประมาณสัก ห้าสิบ ก็คือร้อยหนึ่งก็หายไปห้าสิบ
ครับผม
ที่หายไปก็หายไปกับน้ำกับแดด
อืม
ปุ๋ยตัวกลางสมมติเราใส่ร้อยเหมือนกัน มันจะกินได้ประมาณสักสามสิบ เจ็ดสิบค้างเลย ไอ้ปุ๋ยตัวกลางเนี่ยอันตรพานนิดนึงมันค้างเนี่ยคือตัวมันเองก็กินไม่ได้นะแล้วมันก็ไปล็อกสังกะสี
อืม
ไปล็อกธาตุอาหารสังกะสีไปล็อกแคลเซียมเพราะฉะนั้น เราจะเห็นเวลาทุเรียนแตกใบเนี่ยเวลาใบมันเล็กๆอ่ะ
ครับ
เนี่ยมันจะเล็กผิดปกติเนี่ยเพราะไอ้ตัวธาตุอาหารพวกนี้มันดูดขึ้นไปกินไม่ได้
อ๋อ
ไฟแห้งโดนเลย